สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบงค์พันรุ่นเก่านะครับผม นี่ครับผมนี่แบงค์พันรุ่นเก่านะครับผมนี่ เป็นไง ใครเคยเห็นบ้าง นี่ ผมรีวิวแบงค์เก่าอย่างเงี้ย จะหมดแล้วนะครับผมเหลือเหลือแค่แบงค์ห้าร้อยแบงค์เดียวที่ที่ยังไม่ได้รีวิว ก็คือแบงค์ห้าร้อยผมไม่มีครับผม ผมมีแต่แบงค์นะ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอถ้าเจอแบงค์ห้าร้อยอีกอะเดี๋ยวผมผมจะมารีวิวนะครับผม นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับผมนี่ข้างหลัง นี่แบงค์พันรุ่นเก่าครับผม เนี่ยผมนี่เห็นไหม นี่ครับผมนี่แบงค์พันรุ่นเก่า อันนี้คือข้างหลังนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ